สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ GstarCAD Trip Tick นะครับ วันนี้จะมาแนะนำในส่วนของคำสั่งในโปรแกรม GstarCAD Mechanical นะครับ วันนี้จะแนะนำในส่วนของตัวคำสั่งชื่อว่า Construction Line นะครับ ในส่วนของ Construction Line เนี่ยก็คือจะเป็นการวาดเส้นนะครับที่มีความยาวไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ ก็จะมีทั้งรูปแบบที่เป็น x line แล้วก็ lay lay ก็คือจะเป็นในส่วนของตัว กำหนดทิศทางด้านใดด้านหนึ่งนะครับ อันนี้ผมใช้เป็นแบบ x line นะครับคำสั่งแรกก็จะเป็นพวก horizontal กับ vertical ปกตินะครับ วิธีการใช้งานก็คือพอเราเลือกแล้วเนี่ยกำหนดในส่วนของตัวจุดกึ่งกลางเส้นนะครับ คลิกจะเป็นคำสั่งแบบต่อเนื่อง หรือว่าเป็นแบบ multiple นะครับ วางต่อเนื่องได้เลย แล้วก็ตัวเส้นก็จะยาวนะครับ ออกไปไม่มีที่สิ้นสุดเลย นะครับ ถ้าเป็นแบบตัว vertical นะครับ ก็จะเป็นแนวตั้งนะครับ รูปแบบนี้นะครับ โอเค ถ้าเป็นแบบ cross นะครับ ก็คือจะได้ทั้ง 2 ด้านเลยนะครับ ทั้งในส่วนของตัว horizontal แล้วก็ vertical แบบนี้เลย นะครับทำให้การวางในส่วนของตัวตำแหน่งเนี่ยจะวางได้ง่ายขึ้นนะครับ ในส่วนของตัว angle ก็จะมีหลาย ๆ แบบนะครับ ก็จะมีการกำหนดไม่ว่าจะเป็น two point นะครับ ก็คือกำหนด 2 ตำแหน่งแบบนี้นะครับ หรือว่าจะมีการกำหนดแบบเป็น baseline ก่อนอันที่ 1 นะครับ แล้วก็ค่อยกำหนดองศาอีกทีหนึ่งอย่างเช่นผมบอกว่าในมุมมองด้านนี้นะครับ เป็น มุมพื้นฐานนะครับ แล้วก็ใส่องศาขึ้นไปอย่างเช่น 30 นะครับ ตัวนี้ก็จะได้ทำมุมกับ การกำหนดครั้งแรกเนี่ยก็คือขึ้นไป 30 องศาเลย ถ้ามีเอียงลงแบบนี้นะครับ แล้วตรงนี้ผมใส่เป็น 30 เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเอียงจากตัวเส้นแนวตั้งนะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับ โอเคคำสั่งถัดไปนะครับ เป็นในส่วนของคล้ายๆกับการทำตัว offset นะครับ ตัว parallel ตัวนี้ก็คือจะสามารถกำหนดในส่วนของตัวระยะห่างได้เลย จากตัวเส้นนี้นะครับห่างออกไปเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้จะขนานกับตัวเส้นเดิมด้วยนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็จะอันนี้จะเป็น full นะครับ อีกอันนึงจะเป็นแบบ half นะครับ ก็คือกำหนดเสร็จแล้วก็ให้ค่าครึ่งหนึ่งนะครับของระยะ cursor mouse เรานะครับ คำสั่งถัดไปจะเป็นในส่วนของการทำตัว parallel แบบเป็นตัว ตั้งฉากนะครับ ตัวนี้ก็สามารถกำหนดได้นะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ ตั้งฉากขึ้นไปกับตัววัตถุนะครับ ใช้คำสั่งนี้เลยเข้ามาช่วยก็ได้นะครับ ก็จะตั้งฉากแบบนี้เลย แล้วก็คำสั่งถัดไปอีกอันนึงก็จะเป็นในส่วนของตัวเหมือนคล้ายๆกับเมื่อสักครู่นี้เพียงแต่ว่าตัวนี้เนี่ยพอคลิกเลือกที่เส้นแล้วนะครับ เขาจะทำเส้นตั้งฉากขึ้นมาให้เราเลยนะครับ ออกมาเป็นรูปแบบนี้เลย ก็สามารถวางได้ต่อเนื่องเหมือนกันนะครับ ถัดไปจะเป็นในส่วนของตัวการกำหนดตัว angle และนะครับ ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของตัวมุมของทั้งสองเส้น เราสามารถ input เข้าไปได้ก่อนนะครับ ว่าต้องการจะให้มุมเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ค่อยกำหนดในส่วนของตัวเส้นนะครับ เลือกในส่วนของตัวเส้นขึ้นมาเส้นที่ 1 แล้วก็เส้นที่ 2 เขาจะทำการวางในส่วนของตัวเส้น construction line เนี่ยตามจำนวนที่เรากำหนดไว้แบบเมื่อสักครู่นี้เลย ผมกำหนดไว้ที่ 45 เส้นนะครับ ก็จะออกมาเยอะในรูปแบบนี้เลย โอเค คำสั่งถัดไปนะครับ เป็นในส่วนของมีการขนานกับตัววัตถุแล้วนะครับ สมมติมีการสร้างวัตถุนะครับ ขึ้นมา 1 ชิ้นนะครับเป็นวงกลมแบบนี้ แล้วใช้คำสั่ง construction line นะครับ ถัดไปในส่วนของตัวใช้กับตัววงกลมโดยตรงนะครับ เมื่อทำการเลือกวงกลมเนี่ยเขาก็จะมีส่วนของตัวเส้นนะครับ construction line ขึ้นมาให้เราแบบนี้เลยกำหนดตำแหน่งในการวางอีกครั้งหนึ่งนะครับ แค่นั้นเอง ถ้าสมมุติมีวงกลม 2 ชิ้นนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวเส้น construction line อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัว tangent นะครับ รูปแบบนี้ก็จะเป็นสัมผัสบนพื้นผิวของวัตถุทั้ง 2 ชิ้นที่เลือกนะครับ ออกมาจะเป็นรูปแบบนี้นะครับ สามารถเลือกได้หลากหลายตำแหน่งนะครับ ถัดไปก็จะเป็นในส่วนของตัวการสร้างตัว construction line จากตัววัตถุที่เป็นวงกลมที่เราทำการสร้างไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ตัวอย่างเช่นเป็นอันนี้ คลิกเลือกไว้เลยนะครับ แล้วก็กำหนดตำแหน่งด้านนอกว่าต้องการจะให้เขากว้างออกไปเท่าไหร่นะครับ ตามรัศมีที่เรากำหนดก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะใช้การคลิกแบบนี้ก็ได้นะครับ เป็นการทำงานแบบต่อเนื่องเหมือนกันนะครับถ้าสมมุติเรามีการออกแบบนะครับ ดีไซน์ออกมาวัตถุตัวนี้เนี่ยเป็นมุมมองด้าน front นะครับ เราก็สามารถใช้ในส่วนของตัว construction line เข้ามาช่วยได้เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นการดึงออกมาจากในส่วนของตัว shape ของวัตถุนะครับ แล้วก็กำหนดนะครับ อย่างเช่นมีความลึกนะครับตำแหน่งต่างๆออกมาก็จะได้ออกมาเป็นรูปแบบนี้เลยนะครับ เวลาคลิกวางก็จะง่ายขึ้นนะครับคำสั่งถัดไปนะครับ เป็นในส่วนของตัวการหามุมนะครับ อันนี้ก็จะ tangent กับตัววัตถุนะครับ ที่เป็นวงกลมเหมือนกัน อย่างเช่นตัวนี้นะครับ เส้นตัวนี้แล้วก็วงกลมตัวนี้นะครับ เขาก็จะดึงออกมาเป็นในส่วนของตัวเส้นให้เราเลือกนะครับ ตัวนี้แต่ว่าจะต้องมี tangent เข้ามาช่วยด้วยนะครับโอเคนะครับ construction line ที่เป็นรูปแบบวงกลมนะครับ สามารถสร้างได้โดยตัวเองนะครับ คล้ายๆกับการสร้างวัตถุที่เป็น circle ปกติเลยนะครับกำหนดในส่วนของตัวจุด center แล้วก็รัศมีออกมา อันนี้จะเหมือนกันเพียงแต่ว่าเขาจะทำการกำหนดในส่วนของตัวไม่ว่าจะเป็น layer นะครับ มีสีสามารถเปลี่ยนให้เราได้หมดแล้วด้วยนะครับ แล้วก็มีคำสั่งช่วยในเรื่องของการสร้าง construction line ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับล้อมรอบวัตถุวงกลมอีกทีหนึ่งนะครับ เพียงแค่เลือกวงกลมเขาก็จะทำการสร้างขึ้นมาให้เราเลย อันนี้จะเป็นในส่วนของตัว construction คล้ายๆกับมาที่เราใช้กันบน CAD base ปกตินะครับ ก็จะเริ่มด้วยการกำหนดจุด center นะครับ แล้วก็องศาอีกทีหนึ่งทำเป็นการทำงานแบบต่อเนื่องนะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของแบบ two point นะครับ ก็จะเป็นการทำงานแบบคล้ายๆเดิม เพียงแต่ว่าตัวนี้จะมีกำหนดในส่วนของตัวองศาได้เหมือนเดิมนะครับ วางต่อเนื่องได้เลย อันนี้จะเป็นแบบปกตินะครับ ที่ใช้งานกันอยู่ปัจจุบัน แล้วก็สุดท้ายนะครับ เป็นในส่วนของตัว construction line ที่อยู่บนแกน Z นะครับ ตัวนี้ก็จะขนานอยู่บนแกน Z อย่างเดียวนะครับ ไม่ได้กำหนดในส่วนของตัวองศา วิธีการวางก็คือเราทำการคลิกนะครับ point ที่เราต้องการนะครับ ตัวนี้จะเป็นการทำงานแบบต่อเนื่องแบบนี้เลย พอคลิกไปแล้วอาจจะยังมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นการสร้างวัตถุขึ้นมาบนแกน Z เพราะฉะนั้นให้เราลองเปลี่ยนมุมมองนะครับ เขาก็จะมีในส่วนของตัวแกน Z โชว์ขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ คราวนี้การทำงานในส่วนของตัวเส้น construction line บนแกน Z ก็จะง่ายขึ้นนะครับ สัปดาห์หน้าจะมีคำสั่งอะไรมาแนะนำอีก อย่าลืมติดตามให้ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ